กลับมากันต่อนะคะ ช่วงนี้กำลังว่างนะคะ ใครอยากจะทอล์กสินค้านะคะ เข้ามาได้เลยกับช่วงนี้ติดต่อผ่านพี่เต๋าก็ได้หรือติดต่อผ่านทางบริษัทก็ได้ค่ะ
ครับติดต่อได้ที่เบอร์ 090-089-9995 ติดต่อโฆษณาได้เลยในรายการเม้าส์มันส์คันปากของเรานั่นเองครับ
ค่ะมึงอยากเล่นไหมไอ้เขี้ยวเงิน
ไม่เอาไม่เล่นนะ
เมื่อกี้กูเปิดให้มึงดูนิดนึงแล้วนะ
คุณผู้ชมมาในช่วงนี้นะครับไปดูคนตาดีเจอธามไทควงนางเอกสาวหรือว่าจะเปิดตัวเป็นแฟนใหม่แล้วนะครับหลังจากที่โดนว่าจับตามองมาเป็นโสดมาสักพักแล้วล่าสุดจะทำเอาฮือฮาหลังคนตาดีไปแอบเห็นนักร้องหนุ่มอย่างธามไทเองเนี่ยนะครับกำลังเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าพร้อมทั้งเห็นว่ามีสาวที่อยู่ข้างๆเนี่ยแถมสวยหน้าตาดีมีโมเมนต์เหมือนหยอกล้อสนิทสนมกันน่าดูเลยนะฮะโดยมีผู้ใช้ TikTok ครับโพสต์คลิปดังกล่าวนะฮะพร้อมระบุข้อความบอกว่าชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเขาไปเดินซื้อเสื้อผ้าด้วยกันแฮชแท็กธามไทกับกุ้งกิ้งนะฮะแล้วก็ได้พบว่าสาวคนดังกล่าวก็คือกุ้งกิ้งปฏิมาชำฟ้านั่นเอง กุ้งกิ้งอ๋อสาวคนนี้เองงานนี้ชาวเน็ตก็เลยคอมเมนต์บอกว่าน่ารักแต่ก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยคล้ายกับเหมือนอดีตแฟนเก่านะฮะแฟนเก่าไปอีกก็คล้ายๆกันไปด้วยนะฮะบอกว่าไม่รู้ว่าทั้งคู่นะสถานะคืออะไรกันหรือจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือต้องรอเจ้าตัวออกมาพูดถึงความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะฮะ
อ่าอ่า
แต่ถ้าจะเปิดตัวก็คงไม่ผิดหรอกเพราะคนโสดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คนโสดมันก็ต้องมีแฟนใหม่ได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
มาดูนี่ดีกว่านะคนนี้ไม่รู้แม่รู้จักหรือเปล่า
ใครอ่ะ
เชอรี่สามโคกนะ
สนิทกันเลย
โร่แจงแฟนคลับนะฮะ
สนิทกับกูเชอรี่สามโคกเนี่ย
หลังศาลพิพากษาคดีชวนเล่นการพนันนะครับ
ค่ะ
คือวันนี้นะครับภายหลังศาลแขวงนนทบุรีครับมีคำพิพากษาคดีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับชักชวนเล่นการพนันออนไลน์โดยสั่งจำคุกนะฮะโดยมีออยรอยจูบเชอรี่สามโคกนะฮะพร้อมนายกฤษดาเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็นางสาวจิรนันท์ทองเกลี้ยงด้วยมีความผิดตามพรบการพนันจำคุก4เดือนจำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
ค่ะ
คงจำคุก2เดือนแต่จำเลยไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนจึงเห็นควรเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นการกักขังแทน
ค่ะ เหรอ เราลงอาญาปะ
โดยมีกำหนดคนละ2เดือนนะฮะ ล่าสุดนะฮะนางแบบสาวเซ็กซี่อย่างเชอรี่สามโคกครับก็เคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวเขียนข้อความบอกว่าโทษกักขัง2เดือนไม่ใช่โทษจำคุก2เดือนนะ
เออ
โดยมีเพื่อนดารานางแบบเข้ามาให้กำลังใจและก็แสดงความเป็นห่วง
กักขังอยู่ในบ้าน2 เดือนไม่ให้ออกไปไหน
ซึ่งนะครับเชอรี่สามโคกเองได้มีการตอบคอมเมนต์อธิบายระหว่างโทษจำคุกแล้วก็กักขังเอาไว้ด้วยว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะเชอรี่สามโคกจำได้เคยมาออกรายการสมัยคุณแม่ทำรายการเคเบิล
ครับ
นิสัยดีอยู่นะคะแต่อ่ะ
ดีก็ดีสิจะไปดีอยู่ทำไมแล้ว
นิสัยดีอยู่ไงก็ดีอยู่เออเดี๋ยวมึงนี่พวกเจ้าเถียงกูในรายการเดี๋ยวกูให้ไปเล่นเรื่องหมีหลังแดงเลย
เล่นเป็นน้องหมา
ไอ้เขี้ยวเงินมึง
โอ้ต้องเล่นเป็นหมาอยู่แล้ว
แต่มันมีหลายพันนะมันไม่ใช่มีหมาญี่ปุ่นอย่างเดียวนะ
<laughs> ไม่ไปเลย
มันมีทุกพันเลยวันนั้นมันเอาหมาประมาณ100 กว่าตัวไปรุมอีหมีตัวเดียวอ่ะหมาตายไปเกินครึ่งเลยอ่ะโดนอีหมีตบซะโอ้
ผู้ที่รับบทนั้น
อีแก่น <laughs> มีหลังแดง
สรรหาไปเซลเขาในรายการ
ทำไมอ่ะ
เออ
แก่นเขาเล่นหนังเยอะหนังอาเซียนหนังเอเชียแก่นเขาเล่นหมด
หนังอาเซียนก็เล่นด้วย
หนังอาเซียนเล่นด้วยสมัย
เรื่องอะไร
เมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องอีแก่นจะต้องเล่นเรื่องอันนี้ไงเรื่องเกอิชาไง
อ๋อ เดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกอิชามันต้องตัวเล็กแต่นี้ทางผู้กำกับเนี่ย
เออ ทำมา
เขาบอกว่าคุณแก่นยังไม่เหมาะกับบทนี้มันจะมีฉากหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนชนคน
อืม เออ
ศึกซูโม่
เออ
เอาให้อีแก่นเล่น
อ๋อเล่นเป็นแบบคนเป็นแบบกรรมการสาว
ซูโม่ซูโม่ซูโม่บ้านมึงไม่มีกรรมการสาวอีบ้าซูโม่ก็ให้
เลี่ยงให้เขาดูดีไง
เล่นเป็นซูโม่ไงชนคนไงแล้วนางเอกก็ต้องอยู่ในฉากด้วยไง
เออ เออ
แล้วอีแก่นวิ่งไปตบนางเอก
ทำไมอ่ะ
เพราะมีนางเอกไงมันถึงไม่ได้เล่นเป็นนางเอก
อ๋อโดนแย่งบท
ตัวใหญ่หมดคุณกับบอกว่าช่วงนี้ตัวใหญ่ให้เล่นเป็นซูโม่
อ๋อ
ฮาซูโมโม่
อ๋อ เกชา
นะคะเอาหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ
เอาฝากไปด้วยนะคะใครอยากทอล์กสินค้าเข้ามาได้เลยนะคะช่วงสุดท้ายนะติดต่อผ่านพี่เต๋าหรือติดต่อผ่านทางบริษัทก็ได้ค่ะ
การก็ติดต่อนะฮะโฆษณาผ่านรายการของเราได้เลยครับ 090-089-9995 ครับรายการเม้าท์มันส์คันปากจะเป็น try in เป็นการมาวางด้านหน้าหรือจะเป็นการทอล์กสินค้านำเสนอได้หมดทุกอย่างเลยติดต่อเรามาคุยได้ที่ 090-089-9995 นะคะ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนเพราะเดี๋ยวต้องไปดูแลคิวแก่นต่อ
อ๋อเหรอ
เล่นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
การกล้วยสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ